มาวันนี้เราจะมาโปรโหมดกิลFaTLipZนะครับ เพิ่งสร้างมากับมือนะครับ สมาชิกกิลตอนนี้มีอยู่ 4 คน กิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟัง แต้มกิลครบ15,000ได้ไข่สุ่ม1ใบ ทุกตัวนะบอกมาได้เลย ครบปุ๊บแล้วบอกมาเลยว่าเอาตัวอะไรครับ แล้วก็แต้มกิลครบ10,000ได้ Burst Mode 1ตัว ตัวอะไรก็ได้ เลือกมา1ตัวเหมือนกัน แต้มกิลครบ5,000ได้แบ็คไข่ แล้วก็แบ็คดิส หรือจะเอาพวกไอช่องม่อนโหมดขับขี่ก็ได้ แล้วก็ถ้าไอ 15,000นี่บางคนเนี่ยจะคิดว่า มันเยอะไปลดหน่อย ถ้าคุณ ตั้งใจออนมันก็จะได้นะครับ ถ้าไม่ตั้งใจออนมันก็ไม่ได้ เจ้าเบลเฟมอนนะครับซิปมาได้ดูชื่อนะฮะ ดูชื่อครับ นี่อันดับกิวจาก750ตอนนี้688แล้ว นี่เขาเรียกว่าออนบ่อยนะ ออนไม่ทั้งวี่ทั้งวันนะ ตี ตั้งแต่เช้ายันตีสี่ยังออนนะฮะ ก็ ประมาณตีหนึ่งก็มีกูออนคนเดียวแล้วนะ โอเค ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว ถุย
ผัวขา
บอกรักผัว